สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเรา TINTIN เองค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะมาถ่ายเบื้องหลังสนุกๆกันอีกแล้ว ชื่อตอน
นักเรียนใหม่ Wednesday บุกโรงเรียน
ถ้าพร้อมแล้วก็ต้องไปดูนะคะ ไปค่ะ
ไปกันเลย
แพรรี่
เฮ้ยเฮ้ยแผล
อ๋อ แป๊บนึงนะ
มองแหละ
เฮ้ยอย่า shot feel ดิข้ามมึงดึงอารมณ์ ถ้าจะบ้า
ข้าจะบ้า
กำหมัดแล้วต่อยไป
โอ้ยจะต่อยทำไมอะ
คุณคือใครครับ
เราคือ Wednesday
วันพุธเหรอ
ใช่ค่ะวันพุธ
แพ้ขึ้นมาเลย นี่ทำนี้
ก็คือแพรตะกิดใช่ปะของพี่บอกว่าไม่ได้นี่แล้วแพรชูนิ้วก้อยไปเลยพี่จะเกี่ยวโอเคสัญญา
ช้าช้าช้าหน่อยแน่ นี่เธอกล้ามานั่งโต๊ะครูเหรอ
สะดุด
จำครูเอ้ยจำชื่อครูไว้ให้
เริ่ม
จำชื่อครูไว้ให้ดีนะสเตฟานี
โอเค
เฮ้ย เอ็งต้องช่วยข้านะเว้ย
ยังไงต้องช่วยข้า
เอ็งเห็นความร้ายของมันหรือยัง
สวัสดีเจฉันชื่อ
คุณจะไปจัดการเขา หรือเขาจะจัดการคุณ
นั่นแน่ลบหลู่ฉัน tag team กับนางเป็ดไม่เคยพลาดหรอก
ไหนอะเป็ด
อ้าวเป็ดหาย อ๋อสงสัยเป็ดไปว่ายน้ำค่ะ
เฮ้ยพูดแบบนี้
แพ้ก้มหมดไม่หมด
หมดแล้ว
แล้วเหลือปลา
อะไรอ่ะ อ๋อโค้ดรับสั่ง
เหลือปลาอะไรอ่ะแพ้ทำนี้โบกมือเยอะๆดีใจ
กว่าคุณจะขยับนิ้วได้แต่ละทีนี่ใช้พลังงานเท่าไหร่ครับ
โอ้เกือบ100เลยค่ะ มันแน่นมาก มันแน่นมาก
เองจะไปเหยียบมันทำไมล่ะ
โยนฟึ้วขึ้นมันลอยลอยลอยสูงๆอ่ะแล้ว สูงๆออกแรงเยอะนี่ยกขึ้นอย่างนี้เลย
เรียบร้อยมีติง
โอเคกากบาทเสร็จแล้วก็ฉีด
โอเค อาจจะมาซูมที่กากบาทนี้ไหมคะ
ไม่กากบาทแป้งนี่แหละกากบาทนี้เลย
อ๋อหนูถืออย่างนี้แล้วก็กากบาทนี้
ใช่
คือแล้วก็
ใช่
โอเคค่ะ
เริ่ม
นางเป็ดมีอะไรจะเล่นอีกไหม อ่ะนาง
ให้รู้จักพี่อ้วนสบ้างกล้ามาลบแล้ว
เริ่ม
ให้รู้จักพี่อ้วนสบ้างกล้ามาลบแล้ว
ของฉัน
คุณกินอะไรอยู่ครับคุณเวสเดย์
ข้าวสีดำค่ะ
มันชื่อข้าวอะไรครับ
ไรซ์เบอร์รี่
มันเหมือนสตรอเบอรี่ไหมครับ
ไม่ใช่สีนั่นผลไม้ เฮ้ยดีๆนะอย่าให้หกครูบอ
เฮ้ยยังไม่ลุกอีกเหรอ
เออ
อ้าว
เว้นนะใครลืมเว้น
อ้าวเว้นไอ้อ้วนเว้น นางเว้น เว้น
เว้น
เองจะเว้นทำไมล่ะ
จะเว้นทำไมล่ะ
เดย์
เต็งเอาสมุดมา ขอบใจ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปเบื้องหลัง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีไม่เจอติง